เงินเนี่ยกูขอนะเอ๋
เงินหายไปไหนอะ ฉันเก็บไว้ตรงตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ยายจิน ยายจิน ยายจินยายจิน
คะ
นี่มีใครเห็นเงินฉันบ้างไหมอะฉันเก็บไว้ตรงเนี้ย
ไม่ค่ะ หาเจอไว้นะคะคุณเอ๋
เอายีวะมาพอดีเลยเนี่ยช้าจังเลย
แก เป็นยังไงบ้างแกเอาบ้านไปเข้าธนาคารมาหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยฉันทำตามที่แกบอกทุกอย่างเลยนะ
ดีมากเออแล้วไหนอะเงินน่ะเงิน
อ๋อ นี่ ฉันไปถอนมาเป็นเช็คอะ พอดีว่าเงินก้อนเนี้ย ฉันจะเอามาเปิดร้านสตูดิโอร้านเสื้อผ้าของฉันอะ อ๋อ แกช่วยเอาไปจ่ายค่าเซ็งร้านให้ฉันหน่อยสิ
ได้ได้เลยแก นี่ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเอาไปจ่ายให้ละกันเนาะทีเนี้ยฝันของแกก็จะเป็นจริงสักทีอ่ะเฮ้ยฉันว่าในอนาคตอ่ะแกจะต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เรื่องอะไรอะแก
อ๋อ ก็เรื่องที่ยอดขายของร้านแกมันจะต้องเฮงๆปังๆไงล่ะ
อ๋อแล้วแกก็อย่าลืมทักมาหาฉันด้วยนะ
ได้แกไม่มีปัญหาเลยถ้าได้เรื่องยังไงเดี๋ยวส่งข่าวมาแล้วกันเนาะไปก่อนนะแก
ไปดีมาดีนะแก
เป็นไงบ้างวะเอาเช็คมาจากน้องชายพี่ยัง
นี่ไงฉันได้มาแล้วอะ
แค่มีเงินก้อนเนี้ย พี่ก็ไม่ต้องทนอยู่กับมันอีก <laughs> ขอบใจวามากเลยนะช่วยพี่อะ
อืม เออพี่โจ้แล้วเมื่อไหร่พี่จะบอกทุกคนสักทีอะว่าเราสองคนเป็นแฟนกันอะทุกวันเนี้ยฉันอึดอัดจะแย่แล้วนะเหมือนฉันเป็นชู้พี่ยังไงก็ไม่รู้อะ
เอานะวา อดทนนิดนึงนะ ตอนเนี้ยเราได้เงินมาละ วันนี้วาอยากกินอะไร วาบอกพี่เลยเดี๋ยวพี่อะเลี้ยงเอง
ไม่ ไม่อยากกิน แต่ฉันอยากให้เอ๋มันรู้ว่าเราสองคนเป็นแฟนกัน
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็ใช่สิ ทำไมอ่ะฉันอยากให้เอ๋มันรู้ไปเลยว่าเราสองคนเป็นแฟนกันพอทุกวันเนี้ยคนที่ฉลาดอ่ะก็คือฉันไม่ใช่มันอีกอย่างนะอีเอ๋มันทำทุกวันเนี้ยเหมือนกับฉันเป็นขี้ข้ามันไม่เหมือนฉันเป็นเพื่อนมันเลยอ่ะ
มันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยแล้ววะ รอเราเบิกเงินได้ก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
อืมไม่เอาอ่ะยังไงเช็คมันอยู่ที่เรานี่มันก็เบิกได้อยู่แล้วปะจะกลัวทำไมอ่ะ
ใช่ งั้นเราเข้าบ้านเลยปะ
พี่โจ เดี๋ยวพี่เดินเข้าไปนะแล้วก็ไปบอกอีเอว่าเราสองคนอ่ะเป็นแฟนกันให้อีเอมันอึ้งไปเลย ไปสิ
ได้
จ้าแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยฉันจะรีบนั่งรถกลับไปหาเลยจ้ะ ว่าพี่โจนี่มัน
ฉันก็จะมาบอกแกไงล่ะว่าฉันกับพี่ชายแกเราเป็นแฟนกัน
ฮะ สองคนนี้คบกันเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็สักพักแล้วแหละ
แล้วฉันต้องรู้สึกไงอ่ะฉันต้องยินดีเหรอหรือว่า เออช่างมันเถอะแต่อย่างน้อยก็ดีนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่อย่างน้อยสองคนคบกันอีกหน่อยก็มาช่วยธุรกิจฉันไง
เอาดีๆเอ๋ ช่วยธุรกิจหรือว่าอยู่ช่วยใช้งานใช้ประโยชน์กันแน่
นี่ ทำไมพี่ต้องตะคอกใส่ฉันด้วยอ่ะฉันไปทำอะไรให้พอใจงั้นเหรอ
ใช่ทำให้ฉันไม่พอใจไงล่ะทุกวันเนี้ยแกหลอกใช้ฉันอีกอย่างนะฉันจะบอกอะไรให้ห้องเสื้อของแกมันทำไม่ได้หรอกแล้วที่ฉันบอกแกไปทั้งหมดอ่ะฉันโกหกฉันก็แค่หลอกให้ความหวังแกเฉยอ่ะ
นี่ หลอกฉันเหรอเพื่ออะไรอ่ะแล้วทำทำไม แล้วฉันไปทำอะไรให้อ่ะฮะ
เอาเถอะเอ๋ แกไม่รู้ตัวอยู่แล้วนี่ ว่าไปทำอะไรใครไม่พอใจบ้างอ่ะ <laughs> ต่อจากเนี้ย พี่จะย้ายไปอยู่กับวา ขอบใจแกมากเลยนะเว้ยที่ให้เงินพี่อ่ะ <laughs> เฮ้ย เงินอะ เช็คอะ อยู่ไหนอะวา
เป็นไปไม่ได้อะจะหายไปได้ไงก็ฉันเก็บไว้ในกระเป๋าพี่ก็ต้องหาดีๆสิอยู่ในนี้
หานี่อยู่เหรอ เงินกับเช็คเนี่ยอยู่กับฉัน
เป็นไปไม่ได้อะฉันอยู่ที่แกได้ไง
ก็พวกแกสองคนวางแผนเรื่องเร็วๆแล้วก็จะไปเริ่มต้นใหม่กันไม่ใช่หรอ ที่ที่พวกแกจะไปได้เนี่ยก็คือคุกแค่นั้นแหละ
จิน ฉันขอบคุณเธอมากนะที่ช่วยเหลือฉันอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเอ๋ก็สองคนนั้นน่ะทำตัวแปลกๆจินช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นั่นแหละค่ะส่วนเรื่องผลประโยชน์อะไรนั่นน่ะจินไม่รู้เรื่องหรอกนะคะคุณเอ๋ต้องแก้ไขเองอีกอย่างเนี่ยคุณเอ๋จ่ายเงินเดือนจินนี่เนาะ
ฉันรู้ละ ที่ช่วยฉันเนี่ยเพราะฉันจ่ายเงินเดือนแค่นั้นใช่ไหมถ้าพี่โจจ่ายให้เธอเนี่ยเธอก็จะช่วยพี่โจใช่ปะ
โอ้คุณเอ๋จินล้อเล่นเองค่ะ นี่คุณเอ๋ดีกับจินค่ะเนี้ยให้ทั้งงานให้ทั้งเงินให้ทั้งที่พักคุณเอ๋ดีขนาดเนี้ยจินก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิคะ
ก็ดีงั้นเดี๋ยวเช่าเงินไปเก็บในเซฟก่อนนะ นี่จิน
หยอกหยอก